ไม่มี <laughs> แหมไม่เจอตั้งนานดูเซ
นะฮะ ยังไงเอ่ย
หล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยผมเผ้า
ครับ
อ่ะถูกใจถูกใจ
พี่บอยเช่นกันครับ
ขอบคุณมากครับอันนี้พี่รู้แล้วครับผมซินนะฮะ
<laughs>
โอเคนะฮะวันนี้ได้มาร่วมงานกับเราเนาะสำหรับ The EM District Beats นะฮะ
อืม ฮะ
ใช่ถูกต้อง
จริงๆเราเจอกันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวเลยเนาะซินเนาะ
อ่าใช่ครับ
พอวันจริงเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
อ๋อบรรยากาศอบอุ่นมากเลยฮะก็ คนมาดูกันเยอะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาช่วยกันร้องมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ดีใจ ฮะ
ตายแล้วนะฮะ
น่าจะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าอุ่นใจเนาะแบบว่ามีแฟนคลับมาถ่ายรูปให้กำลังใจกันเต็มไปหมดเลยอ่ะมาถึงงานนี้นะคะกับ
ใช่ ใช่ใช่
M District Beat เนี่ยพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของ
ฮะ
beat อยากรู้จังเลยอะว่าแบบ
ฮะ
beat ในชีวิตของพี่ซินเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็คงจะเป็นบีทช้าๆสักนิดนึง
อ๋อ
อาจจะไม่ได้แบบว่าเมามันอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
น้องซินชอบแบบ slow but sure อย่างงี้ใช่ไหมจ๊ะ
อะไรประมาณนั้น
คิดอะไรคะคิดอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
ตายแล้วพูดอะไรก็กรี๊ดหมดอ่ะเดี๋ยวนับ1 2 3กรี๊ดดังๆให้ฟังหน่อยนะใครรักซินกดเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ฮะ
โอ้ย
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจค่ะชื่นใจ
โอ้
เราจ้างมาแพงไม่ใช่
นะฮะ ตายละนะฮะแพงเท่าหน้าพี่หรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรถึงขนาดพี่แล้วค่ะพูดจริง
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
อันนี้จ้างมาแพงพี่ก็ทำหน้ามาแพงเหมือนกันนะน้อง อ่ะถามต่อดีกว่าครับผมน้องเบล
ฮะ
ใช่แล้วเรื่องของแบบคอนเซปต์ในงานนี้จริงๆแล้วมันเป็นแบบเหมือนการปลดปล่อยพลังงานเนาะเป็นการแบบว่าเหมือนปลดปล่อย unleash the energy
ฮะ
energy ที่พี่ซีนเนี่ยปลดปล่อยไปกับแฟนเพลงเนี่ยน่าจะเป็น
ฮะ
พลังในด้านไหนคะ
ครับ
พลังอะไร
พลังอะไรดีอะฮะก็คงจะเป็นพลังความคิดกับพลังเสียงร้องแล้วกันเพราะว่าซินเป็น นักร้องที่แต่งเพลงเองอะไรเงี้ยฮะก็เราก็คงจะมีให้เท่านี้แหละคือเสียงร้องแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เพลงที่เราแต่ง
นี่มันเป็นพลังจากหัวใจของเราที่ส่งตรงไปถึงแฟนคลับของเรานะจ๊ะ นะฮะพี่รวบให้ดีไหมนะฮะพี่สรุปให้ดีเนาะแล้วเวลาคุยกันทำไมซินต้องมองหน้าพี่ตลอด
อ๋อ ดีดีดี
<laughs> ซินแบบมีคำถามอะไรในใบหน้าพี่หรือเปล่า
ไม่
แต่พี่มีคำถามหนึ่งอย่างนะฮะ
ฮะ
ว่า
แอลผ้าปูโต๊ะที่ไหนมาคลุมครับเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โห
เมา นี่ก็เมาตลอดเธอ
มันเป็นแฟชั่นใช่ไหมจะได้เอาไป
มันเป็นแฟชั่น
โอ้จะได้กลับเอาไปใส่บ้างอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ย
ฮะ ฝากที่
นี่ที่รักบอกคิวด้วยนะฉันจะได้รู้ว่าฉันควรจะหยุดตรงไหนให้เธอกรี๊ดนะฮะ
คิวด้วย ฮะ
ซินเมื่อไหร่จะได้ฟังซิงเกิลใหม่ๆจากซินซิงคูล่าบ้าง
ใช่
อืม ตอนนี้มีล่าสุดคือ
โอ้ยถ้าคิดน่ารักมากเลย นี่ไม่ใช่ท่าคิดอย่างเดียวนะเวลาแบบร้องเพลงแล้วก็แบบเหมือนไม่ได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำอย่างเงี้ย
ยังไงฮะ
ไอ้แซว
ใช่ใช่ใช่เราต้องจับเอียร์อันนี้ไงเอียร์มอนิเตอร์ไว้
อ๋อ เขามีแบบจับองค์
ใช่
อ๋อ
จับเอียเธอก็
มันซ่อนอยู่ตรงนี้
ใช่พี่บอยก็นึกว่า
เราก็
น้องซิน
ทำจนชินแล้วอ่ะคือไม่รู้สึกตัวเลยใช่
อย่างนี้เนาะ เห็นทุกทีอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะตอนแรกตกใจนึกว่าน้องซินน้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยแต่
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
โอเค วันนี้มีความสุขนะฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกน้องเบลของ
อ่า
The EM District Beats นะฮะและเป็นครั้งแรกที่อบอุ่นมากๆเชื่อเหลือเกินว่าครั้งต่อไปเราคงจะได้มาเจอน้องซินบนเวทีแห่งนี้อีกเนาะ
ใช่ ถูก
ยินดีมากนะ
ครับผมเท่านั้นยังไม่พอแฟนคลับอยากใกล้ชิดซินแบบว่าแบบใกล้ชิดแบบใกล้ๆหรือเปล่า ยังไงอะเบล
ง่ายมากเลย เดี๋ยวพี่ซินจะไปแบบว่าไปใกล้ชิดแจกลายทรงลายเซ็นที่บูธของ
ใช่ฮะที่บูธ
BEC ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันได้ตรงแถวนู้นแล้วกันเนาะ
ครับผมแล้วเราจะเซลฟี่กันตรงนี้ด้วยป่ะ
ได้เลย อ๋อได้ได้
ใช่ไหม
ได้
ได้
ใช่ไหม
สิใช่ใช่ใช่
ได้เลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวให้พี่ซิน
ไหนดี
ครับผม
ตรง
โอ
นะฮะ
นี้ดีกว่าจะได้ใกล้ๆกันนิด
เค
ซินเดินดีๆนะระวังสะดุดผ้าปูโต๊ะ
นึงเนาะ
รู้ได้ยังไงว่าเรามา
โอเค
อีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
อีกชั้นหนึ่งนะฮะเอาละนะฮะแฟนคลับของซินนะฮะเดี๋ยวพี่บอยกับพี่เบลจะ
ไอ้นิดนึงนิดนึง นับให้
นับ 1 2 3 ใครอยากจะมีรูปอยู่ในเฟรมเดียวกับพี่ซินนะฮะใครมีอุปกรณ์ตอนนี้ยกขึ้น
ก็ชู